แหละ แหละดิ
เข้มเข้ม
หัวเราะด้วยหัวเราะ happy
Hey, can look at the camera.
Say hi.
Hi. Ah, so cute.
ลักพาตัวเด็กจ้า
มา มาหา No no you
หนึ่งพัน โอเคอย่าหลุดอย่าหลุด
หนึ่งพัน
โอเคอย่าหลุดอย่าหลุด
คนไหนคือ Uncle Mark
คนไหนหล่อกว่า คนไหนหล่อกว่า
นี่หรอ
ฮะ
ใครหล่อ
คนนี้คนนี้หล่อ
นี่หล่อจบตัวเองไม่ได้นะ
คนนี้หล่อ
เอาละ Uncle Mark คนไหน คนไหนหล่อกว่า
คนนี้หรือว่าคนนี้
ตัวนี้
อ้า
เอ้า
คือจบที่ดาวตก
โตไวๆกินปุ๋ยเยอะๆ ออกดอกให้เต็มต้นเลยนะ
อืม